เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
มา มา เดินไวนะ
ยิงเลยเป็นไงวะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิถามไผ
ยิงเลยนี่มันบ่ได้ ได้ยิงเลยมันสิเฮ็ดไปแล้วนี่
เอามา เอามา
เอา
ยิงเลยบ่วะ
อีหล่ะ
มา มา
ขึ้นตัวนี้บ่
ได้ ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
ยิงบ่วะ
เอามาที่
ตึบมานี่
ไม่มีตัวอย่าง
ตึบมานี่ บ่ได้ บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้ บ่ปลอดภัย เอ้า
อันเด ไม่มีตัวอย่างอีหลีเจ้า นี่ นี่
ตัวก่อนดิ
ไม่มีตัวอย่าง
จับกินดิ
จับมา
ตายไปนี่ได้นี่ ขึ้น
จับไว้ก่อน
จับขึ้น
นี่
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 ขึ้น
มานี่ จับกินนี่แล้ว
หวาย แน่นอนแน่เลย
เอาดิ
ต้องขึ้นอยู่แล้ว มันขึ้นบ่ได้ดอก
เก็บฝั่งนั้นยังสีหยัง ฝั่งนั้นก็เก็บสีนั้น
ติดก่อนแล้ว
ติดไหม
ติดก็จับกินนั่น
โอ้ย เห็นหน้าว่ากูวันนี้
ก่อนเด้อ หนีก่อนบ่วะ
หนีไปใส่ หึ
บ่อยากเสียหมากหนึ่งนะ
โอ้ ไป แถว
ขึ้นเลย
เออ แถว
จับกินก่อนเอาได้เป็น
จับมาโลด
นี่เอา
จับมานั่น
ดีวาย
กินปึ๊บ โอ้ย ต้องเข้า ไป ไป
เอา สองนี่ เป็นยังไงวะ
สองบ่ หนึ่ง สอง
ต้องตันไว้เท่านั้นแหละ แม่นบ่ บ่ตันไว้ สาม สี่ กินนะกะ
เสียเปรียบ
คันตันไว้กะ
เอ้ย โอ้โห
เออ เอานี่
เอาแล้วแล้วนี่
จับกินเป็นเพียงนี่
เอาแล้วแล้ว
ใส่ อยู่ท่าใด
ทันได้ฮอตจังงานมาเนาะ
เออ ยัง ยัง ยัง
จับกิน รอบนี้
จับกินแล้ว
จับกินตายฟรีนี่สองอันนี้ ว้าย
ให้กินฟรีแล้วแล้ว
ตายฟรี
แน่เนาะ
เออ ตายฟรีอยู่สอง
ตึงตึง
เสียอีหลีว่ะ เสียสองคือเก่า แก้บ่ตก
เอาให้กินรถอันหนึ่งสองอันนะ
เสียเปรียบอีกแล้ว
ให้กินรถสองอันนะ ไป
หืม กิน
พูดเลย
กินแบบเขากินนี่มันบอกหัวนะมันทันติดเนาะเดี๋ยว
นี่ ตกที่
ตัวนี้บอกตกนี่ก่อนบอก
เออ
ตัวนี้บอก
บ่เร็ว
นี่บอก
เออเดี๋ยว
ติดฮอต ติดฮอต
ข้าวแม่ตื่นเต้นไหม
ยอมมันโลดนะ
เอา
เสียเปรียบแล้ว
ไป
เสียเปรียบแล้ว ย่างกันมากมานะครับ
ไป
เสียเปรียบแล้ว
ไป
แม่ละ ให้กินเลยดิ
แม่แล้ว ไปไป
มันนานเล่นนะ
ขาแซ่บนะ เอาอีก
ตาหนึ่งสองตาเนาะ
สองสองคือสอง
สอง
ร้อนนะ
เข้าห้องน้ำบ่ ไป
ไป ไป
โอ้ยฮ้อนเด้ไม่ฮ้อนบ่นี่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวว่า
ย่างไปไว้โลด
นี่
แม่นย่างมึงมาอีกยังไง
เลยได้ว่าม่วง
มานี่ก็จบแล้ว นี่
อ้าวมาอย่างนั้นสายฟรีเลยนี่
บ่ตายฟรี
เอาบอกว่าพี่เองเลยเด้อ พี่เองเนี่ย
เนี่ย
ไปกับช่างพี่
นี่
กิน
นี่
ไม่ยังไม่ยังกินนี่กระตกนี่ที่ เจ้าอยู่มากนี่กินกระตกนี่
ฮึ แม่นสติกูกระสันกูกับประเทศไปแล้ว
หนึ่งสอง
แล้วหรือว่ายังบ่
เอา กระสันกูกับประเทศไปแล้วโอ้ยกลัวมันหอดเอาไป
นี่
ไป สองตาสองตา
ให้กินรถนี่
เออ
นี่
เอามีหยังวะของที่นี่ กูก็เงินกูอยู่ ไป ไป
นี่
เอ็ม
โอ้โห
ไปเมื่อ
กระโดดข้ามเลยทีนี้เลย กระโดดข้ามไปเลยทีนี้
มันบ่แม่นอ่ะกูกระสันกูก็สิเทไปยังน่ะเออ
สองจุดรถเนี่ย นี่
เอากูคิดว่ามันฮอดแล้ว
แปดไป
อ่า
ไป
อ่า อ้าว สองคือสอง เอาตีล่ะ
จับกิน
อู้ปานนั่นปกติเขาใช้มึงกินกัน
นี่
เออ
มานี่ นี่
มาเพียงแหละ มาเพียง มาเพียง มาเพียง
กิน
กิน เอาติล่ะ อย่าไปคิดมันสมองฮอต
ไป
แหลนไปเลย มาหยังอันนี้ บ่ได้เด้อนี่กูมานี่นี่
เอา
จบเลย
ตัวอย่างเลย
จบจบจบ
มีตัวอย่าง
จับกินว่ามึงตัว
ตานี้ก่อนตาสุดท้ายตานี้
มานี่ก่อนนี่ นี่
ตาสุดท้าย
รีโหลดรีโหลด
ก็ไม่มีตัวอย่างแล้วเนี่ย
ไป เอากูจงไว้จังเลยนี่ กูคือบ่ขาล่ะ จงมึงไว้ยังไง มากนี่นะ
เอา
จงมึงไว้ยังไงมากนี่
กิน
เนาะจงมึงไว้ยังไงตั้งแต่แรกเลย
ไม่มีตัวอย่างในเฮาว่านี่ มีแล้ว
หมากเยอะแยะ
นี่
มานี่ก็บ่ได้ละนี่
ติดกับดักหมดเลยเนาะ
มึงยังหลายโตอยู่กูจบแล้วเนี่ย
ตึม เอาแนวมาแล้วนี่ขึ้นมานี่แล้วนี่ ไม่มีตัวอย่างเลย
เฮ้ยอย่าไปคิด
อันเด็กหมดแล้วเด็ก
ยัง
หมดแล้วนี่
ยัง คือเก่าครับ ต้องเสียบาทหนึ่ง ก็บ่ยอมเสียตัว
เอาสิ
คือเก่า
ไม่มีตัวอย่างได้
มานี่มันมากินฮอดนี่นี่หว่า
เอามา ไม่มีตัวอย่างได้
มีสิมันต้องมีสิ
ยอมเสียตัวหนึ่งบ่
ยอมเสียตัวหนึ่งดีกว่า มานี่
มา
ป๊อก
เอา
ไป
เอา เสียอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะ
เอา
กิน
เอาก็เบิ่งก่อนเสียแบบใด
จับกินฟรีเลยวันนี้ กินฟรีนี่ กินฟรี ฟรีนะ
เอา
กิน
เอา
เข้ามาหนี
มันเฮ็ดหยังวะ ทำอะไรของเอง
หน่อยเฮ้ย
มันยัง
เงินไหนเป็นเงินไปเสร็จ
แล้ว
เมื่อวานนี้เจ้า
เอา
ไปซื้ออย่าง
อะไรนะ
60-70 บาท
ติดเนี่ย จับกินบ่ จับกินให้กินแล้วได้จับกิน
เงินไปเสร็จละ
จับกิน
ให้กินเลยจับกิน กินเลย
สุดจะกล้ำกลืน
กินเลย
เบิร์นดอกอ้างตา
เมื่อวาน
กิน
กิน
ไป
กิน กิน
ไปไปไป เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
มันยัง
เงิน60-70 มือ